ทุจริต 3 อย่าง 1. ประพฤติชั่วด้วยกายเรียกกายทุจริต 2. ประพฤติชั่วด้วยวาจาเรียกวจีทุจริต 3. ประพฤติชั่วด้วยใจเรียกมโนทุจริต กายทุจริต 3 อย่าง ฆ่าสัตว์หนึ่ง ลักช่อหนึ่ง ประพฤติผิดในกามหนึ่ง วจีทุจริตสี่อย่าง พูดเท็จหนึ่ง พูดส่อเสียดหนึ่ง พูดคำหยาบหนึ่ง พูดเพ้อเจ้อหนึ่ง มโนทุจริตสามอย่าง โลภอยากได้ของเขาหนึ่ง พยาบาทปองร้ายเขาหนึ่ง เห็นผิดจากครองธรรมหนึ่ง ทุจริตสามอย่างนี้ เป็นกิจไม่ควรทำควรจะละเสีย ตัวอย่างข้อสอบ ข้อสอบถามว่า ทุจริตคืออะไร พูดใส่ร้ายผู้อื่นจัดเข้าในทุจริตข้อไหน ตอบทุจริตคือ ประพฤติชั่ว ประพฤติเสียหาย จัดเข้าในวจีทุจริต ข้อสอบถามว่า เห็นผิดจากคลองธรรมคือเห็นอย่างไร จัดเข้าในทุจริตข้อไหน ตอบคือเห็นผิดจากความเป็นจริงเช่น เห็นว่าบุญบาปไม่มี บิดามารดาไม่มีพระคุณเป็นต้น จัดเข้าในมโนทุจริต